ถ้าเป็นของคนอื่นแล้วมันหายแบบนี้คุณคิดว่าบุคลากรคุณดีพอแล้วเหรอครับ เหตุการณ์หายมันมีพิรุธผมเอาถึงที่สุดอยู่แล้วผมไม่ต้องการให้คุณเคลมสินค้า
คุณทำของเขา ส่งไป ส่งไป
แต่ผมต้องการจับขโมยแล้วผมมั่นใจว่าผมจับได้แน่ ถ้าสินค้าหายแสดงว่ามันมีขโมยแล้วคุณไม่คิดจะจับขโมยกันเหรอครับนี่แหละครับ
ปกติทางเราจะประสานงานให้
องค์กรส่งของ
รับผิดชอบปะ
คุณครับ
ค่ะ
ไม่รับผิดชอบอะไรมั่งครับเวลาของหาย พูดเลยครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าพัสดุอะค่ะถ้าเป็นพวกเอกสารนะคะสำเนาทั่วไปเอกสารทั่วไปสามารถส่งได้แต่ถ้าเป็นบัตรประชาชนสำเนาราชการหรือเอกสารสำคัญรวมถึงคูปองแล้วก็ลอตเตอรี่อะค่ะทางเราจะไม่รับแต่ถ้ามีการรับขึ้นมาแล้วหรือมีการตกลงกับทางผู้ส่งแล้วว่าถ้าส่งมาพัสดุเกิดความเสียหายหรือสูญหายอะค่ะทางเราจะไม่สามารถรับผิดชอบได้ค่ะ
ตกลงกับใครอ่ะ
ไม่เป็นไรกูจะทำคลิป
อืม
คือที่ผมส่งของแต่วันที่26วันที่1ผมตามของไปยังคลังสินค้า ทางคุณแจ้งว่าออกจากเกตเวย์แล้วออกช่วงตี 1
ค่ะ
แต่ว่าของยังไม่ถึงแล้ววันที่2บอกผมว่าคุณจะโทรมาแจ้ง วันที่2คุณไม่มีใครโทรมาแจ้งคุณแจ้งผมวันที่1ว่าเดี๋ยวจะโทรมาแจ้งวันที่2แล้ววันที่2ก็ไม่มีใครโทรแจ้งวันนี้ผมโทรหาคุณวันที่3คุณถามผมว่ามีใครโทรหายังผมบอกไม่มีหรอกครับไม่มีใครโทรมาเลย
ค่ะ
แล้วคุณก็รู้มาแล้วว่าข้างในเป็นอะไรตอนนี้เป็นลอตเตอรี่แล้วคุณก็บอกว่าลอตเตอรี่ไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
อย่างนี้ผมเลยถามว่าเป็นโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่คนเอาไปมันถูกรางวัลของผมเพราะผมซื้อหวยชุด แล้วถ้าเกิดว่า มันมีขโมยอยู่ในบริษัทคุณ
ของหายคุณไม่รับผิดชอบ
ของหายแล้วคุณก็บอกไม่รับผิดชอบ ผมไม่เสียดายที่ผมบอกว่าผมไม่เสียดายหรอกของผมหายแต่ผมเจ็บใจเฉยเจ็บใจระบบการทำงาน ว่า
ถ้าเกิดข้างในไม่ใช่ลอตเตอรี่อ่ะเออ
ถ้าเป็นขนาดอย่างเงี้ย ข้างในไม่ลอตเตอรี่
ข้างในเป็นสิ่งของเราเหรอ
รับผิดชอบเขาบอกรับผิดชอบแต่รับผิดชอบในวงเงินที่กำหนด ซึ่งคนที่หลับหูหลับตาเอาเข้าไปส่ง ด้วยความส่งที่เหมาจ่ายไม่มีใครก็ศึกษาอะไรขนาดนั้นหรอก แต่โอกาสที่มันหายแบบเนี้ย ถ้าเป็นของคนอื่นแล้วมันหายแบบเนี้ย คุณคิดว่า บุคลากรคุณดีพอแล้วเหรอครับ
สำนักงานใหญ่อยู่
นี่เอง
ใกล้เดี๋ยวไปเอง
แต่บอกให้ผมไปถึงผู้จัดการคุณแต่ผมคงไปแหละเพราะผมก็อยากให้ประชาชนเขาได้รับรู้เหมือนกัน ว่าการส่งและของหาย เขาจะพูดแค่ว่าถ้าเป็นเอกสารหรือลอตเตอรี่ไม่รับผิดชอบ แต่เหตุการณ์หายมันมี
คุณทำของเขาหายอ่ะคุณต้องรับผิดชอบอ่ะเออคุณขโมยของนี่ไม่ใช่ของหาย
พิรุธ เพราะว่าเหตุการณ์หายมันมีพิรุธ นี่มันลักษณะการให้การของหายนะครับเพราะ หลักฐานมีตอนรถขนส่งออกไปตอนตี 1ว่าของผมขึ้นไป แล้วก็หายสาบสูญระหว่างทางไปอันนี้ของ วันนั้นผมถามคุณว่าไงครับมาโอกาสปลิวเป็นไม่ได้ไหมครับคุณตอบผมว่าอะไรครับคุณบุษบา
ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าขึ้นรถขนส่งไปแล้วเพราะว่าของมันเข้ากระสอบไปแล้ว
อ่า อ่า ใช่
แล้วมันหายสาบสูญไปไหน
ก็คือมีขโมยครับถ้าผมคิดว่าผมว่ามีขโมย
งั้นแจ้งความดีกว่า
แจ้งได้แต่ก็ไม่รู้ว่าใครขโมยก็เป็นประจำวันแค่บันทึกไว้
ขโมยของ ก็คนขนส่งวันนั้นไงขอชื่อคนนั้นได้ไหม
คนขนส่งวันนั้นคือใครครับคุณบุษบา
คนที่ขับรถวันนั้นอ่ะคนที่เอาของดิฉัน
หมายถึงรถ
คนที่เอาออกเส้นทางผมมาคลัง
ออกไปอ่ะ
บางพี
ระหว่างที่หายไปอ่ะคนขับอ่ะชื่ออะไร
เพราะในเมื่อคลังบางพีปฏิเสธ
เดี๋ยวไปแจ้งความ
ไอ้คลังบางปลาปฏิเสธรับของว่าไม่ได้รับแต่ทางคุณเกตเวย์ยืนยันว่ารถออกมาส่ง ฉะนั้น ขโมยตอนนี้ก็มีคนเดียว
คนขับ
คนขับรถ
งั้นเอาชื่อคนขับมา
ถูกไหมครับคุณบุษบาถ้าคุณบอกว่าโอกาสของปิวไม่มีทาง
ไม่เคลมไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้ต้องมีคนผิด
ไม่เคยไม่ไรแต่เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ และต้องสามารถสืบหา ผู้ร้ายให้ผมได้แน่นอนผมมั่นใจ
จะไม่รู้เลยเหรอใครมาเอาของของตัวเองออกจากคลัง
ใช่ อันนี้คุณบุษบาเป็นผู้จัดการ call center นะครับ
เป็นหัวหน้างานค่ะ
เป็นหัวหน้างานด้วยครับตำแหน่งก็คือสูงแล้วแหละสำหรับ call center
ค่ะ
ครับแล้วคุณจะเช็คให้ไหมว่าใครขับรถ
ตามชื่อมา
ที่มีสินค้าผมออกวันนั้นออกมาตอนนี้ของไม่ได้คืนไม่เสียดายครับแต่อยากจับขโมยให้ประชาชนสบายใจว่า ยังใสอยู่แค่มี หนอนอยู่ข้างในเท่านั้นเอง บางตัวจะไม่ทำให้ปลาเน่าทั้งเข่ง
นี่ค่ะ
คุณสามารถทำได้ไหมครับหรือคุณไม่สามารถทำได้ ว่าใครขับรถออกมาวันนั้น
หรือต้องไปสำนักงานใหญ่
ไม่ต้องอยากจะรู้ว่าเอาเป็นขั้นตอนไหมว่าคุณบุษบาสามารถทำได้ไหมว่าจะรู้ไหมว่าวันนั้นน่ะช่วงตีหนึ่งอ่ะผมมียันเวลาออกรถออกด้วย มียันเวลาสินค้าออกแต่คุณจะทำให้ผมได้ไหมว่าใครเป็นคน
ขับรถคนนั้น
เอาสินค้าออกมาคันนั้นวันนั้น
ทางเราต้องส่งเรื่องก่อนจริงๆค่ะถ้าคุณลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าให้
ส่งไป
ส่งครับเพราะผมเอาถึงที่สุดอยู่แล้วผมไม่ต้องการให้
ตรวจสอบเพิ่มเติม
ส่งไป
คุณเคลมสินค้าแต่ผมต้องการจับขโมย
ส่งไป
ในเมื่อไม่คิดจะจับขโมยในองค์กรเขา ฉะนั้นลูกค้าจับเองครับแล้วผมมั่นใจว่าผมจับได้แน่
เดี๋ยวแชร์ด้วยเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนกันดีนะไม่ส่ง
แล้วผมจะขอ จำวันไปขอเอกสารการส่งของวัสดุทุกชิ้นวันนั้นที่คนส่งเขาส่งเขาต้องมีอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างบนรถเขาที่เอามา ใช่ไหมครับคุณบุษบาเอกสารตัวนี้ต้องมี ว่ารถส่งขนส่งวันนั้นมีอะไร มีวัสดุกี่กล่อง แล้วผมจะรู้เลยว่าของผมอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะผมจะมีเลขอยู่ แล้วพอมาถึงคลังบางพีคลังบางพีต้องเซ็นคลังบางพีต้องเป็นคนเซ็นรับเอกสารตัวนี้เพื่อลงคลัง
มันมีขั้นตอนอยู่แล้วมันหาได้อยู่แล้ว
ทีนี้เราก็จะรู้เราจะแคบขึ้นใช่มันหาเจอแล้วว่าใครขโมย
แค่คุณไม่ทำให้พวกเราเองอ่ะ
อยู่ที่คุณทำให้ผมไหมครับคุณบุษบา
เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องให้นะคะ
รู้ภายในเมื่อไหร่ครับ
ตรงนี้ทางดิฉันยังให้ข้อมูลไม่ได้อะค่ะเพราะว่าต้องให้หน้างานหรือว่าคนที่เขาดูแลในส่วนนี้เป็นคนตรวจสอบให้
มันต้องมีกำหนดสิ
หน้างานของคุณที่มีอำนาจมากกว่าคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอชื่อเบอร์โทรหน่อยครับ
ทางเราจะแจ้งเป็นสำนักงานเขตกับคุณลูกค้าหรือเป็นเขตพื้นที่ปลายทางค่ะที่เขาดูแลพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ผมสอบถามนิดนึงครับถ้าผมไปสำนักงานใหญ่เนี่ยใกล้ๆเนี่ยผมต้องไปติดต่อใครครับ
ค่ะ ในส่วนของทางสำนักงานใหญ่นะคะยังไม่อนุญาตให้คุณลูกค้าคือเข้ามานะคะ
ทำไมล่ะครับ
อยู่ใกล้
ไม่ทำไมถึงไม่เข้าไปล่ะครับ อย่าบอกนะว่าโควิดเขาเปิดประเทศแล้วครับ
ตรงนี้ทางเราได้ ตรงนี้เข้าใจค่ะคุณลูกค้าแต่ว่ายังเป็นกฎของทางเราอยู่ที่ยังไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามานะคะ
ทำไมล่ะครับ
ตรงนี้ทางดิฉันตอบไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าเป็นกฎค่ะ
แสดงว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะคุณลูกค้าแต่ว่าทางเราก็คือทางส่วนกลางก็คือจะมีหน้าที่เพียงประสานงานให้ค่ะ
ทำไมไม่ให้ลูกค้าเข้าสำนักงานใหญ่ล่ะครับ <laughs> ให้ลูกค้าคุยกับ call center คุยกับคุณคุยกับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดของหาย อย่างเงี้ยเหรอครับ นี่เหรอครับ
ปกติทางเราจะประสานงานให้ก่อนค่ะ
องค์กรส่งของ นี่คุณประสานงานไปถึงไหนได้แล้วครับเนี่ยผมต้องการว่าผมรอทั้งหมดก็26 27 28 29 30 1 2 3เกือบ10 วันแล้วผมรู้แค่ว่าของผมหายวันเนี้ย แล้วก็ไม่รับผิดชอบตอนนี้ผมต้องการจะสืบขโมย แต่คุณก็บอกต้องรอขั้นตอนการสืบขโมยซึ่งมันไม่ยากหรอกถ้าเกิดคุณจะทำให้ คุณก็แค่ ขอ ชื่อ เอกสารขนส่งเพราะว่าผมต้องเอาชื่อไงถ้าผมมีประจำวันผมสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย เพราะผมไม่มีชื่อผมไปลงประจำวันไม่ได้
ค่ะ
ผมจะไปลงยังไงอะครับ
ขนส่งขโมยเหรอ
ผมจะมาแจ้งความของหายครับตำรวจก็จะถามผมว่าของอะไรหายครับผมไปสืบมาแล้วรู้เวลาส่งขนส่งออก ผมสงสัยต้องสงสัยนายนี้นายนี้ขับรถออกช่วงเวลาตี 1ซึ่งมีพัสดุผมออกติดออกมาด้วย แล้วก็มาปลายทางไม่มีของผมสงสัยว่านายนี้หายเพื่อตำรวจเขาจะได้เรียกมาได้ หรือให้ตำรวจเขาได้ประจำวันผมไปขอเอกสารเพิ่มเติมจากคุณได้ นี่คือขั้นตอนการทำงานของตำรวจเขา อยู่ที่ให้ความร่วมมือไหมหรือจะปกป้องบุคลากรของตัวเอง
ขี้ขโมยเหรอ
มันอยู่ที่เขา ตอบได้เลยครับคุณบุษบา
ค่ะคุณลูกค้า
ค่ะคุณฟังอยู่ปะเนี่ยคุณค่าใช่
ฟังอยู่ค่ะคุณลูกค้าแต่ว่าเราคุณลูกค้าแจ้งให้จบอะค่ะคืออย่างที่ call center แจ้งเลยว่าตรงนี้ทางส่วนกลางของเราอะค่ะจะยังให้ข้อมูลคุณลูกค้าโดยตรงตอนนี้ไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่มีข้อมูลในส่วนที่คุณลูกค้า
คุณเอากำหนดวันมาขอชื่อคนนั้นอะ
งั้
ต้องการนะคะ
กำหนดวันมา
นผมขอกำหนดวันได้ไหมครับว่าผมจะรู้
คุณจะแจ้งดิฉันโอ้ปี667เปล่า
ว่าเมื่อไหร่ คุณจะไม่คุณจะบอกผมอะไร
ตรงนี้ต้องแจ้งให้ทางสำนักงานเขตเขาติดต่อกับคุณลูกค้าโดยตรงนะคะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาล่ะครับอย่างที่คุณบอกว่าเขาจะติดต่อมาผมเมื่อวานแต่ไม่มีใครโทรมา
อืมอืม ฝังลมน้องแรง
เดี๋ยวจะแจ้งเข้าไปให้อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะยังไม่มีการประสานงาน
คุณคิดว่า ขโมยจะโทรหาเหยื่อเหรอครับ
ตรงนี้เราไม่ได้ให้สาขาติดต่อหาคุณลูกค้านะคะแต่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตนะคะ
คุณคิดว่าสำนักงานเขตเขาจะติดต่อหาผมเพราะอะไร
ชาติไหนอะ บอกชาตินี้โทรชาติหน้าเหรอ
คุณคิดว่าสำนักงานเขตจะติดต่อหาผม
เขาต้องแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ค่ะคุณลูกค้าเพราะเขาดูแลพื้นที่ปลายทางค่ะเพราะว่าเราต้องแจ้งให้หน่วยงานที่เขาดูแลโดยเฉพาะหรือโดยตรงอะค่ะติดต่อลูกค้า
โอเคงั้นไม่เป็นไร ผมสอบถามคุณนิดนึงเดี๋ยวคุณจะเป็นคนแจ้งให้ผมเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณจะแจ้งสำนักงานเขตทางนู้นว่าอะไรครับ
เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องให้ค่ะ ว่าเคสของคุณลูกค้ายังไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อแจ้งข้อมูลลูกค้าค่ะ ซึ่งลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
เอ้ย แค่เนี้ย พอคุณแจ้งแค่นี้เสร็จเขาจะโทรมาพูดคล้ายๆคุณเลย ว่าไม่รับผิดชอบนะครับสินค้าเป็นของเป็นลอตเตอรี่อย่างนี้
ไม่ ใช่
ตอนนี้ผมอยากคุณแจ้งว่าลูกค้าเขาต้องการ ข้อมูลวันที่ขนส่งออก
ชื่อคน
ชื่อคนขับรถวันนั้น
คนขับรถ
เพราะมันเป็นบริษัท
เขาจะไปแจ้งความ
เหมาเข้ามา อาจจะไม่ได้เป็นของ
เพราะว่า
อาจจะไม่เป็นของโดยตรง เขาเป็นร่วมเข้ามารับบริการเอาขนส่งไปส่งที่คลัง แล้วมีสินค้าหากเกิดสูญหาย ผมอยากคุณแจ้งเขาแบบนี้มากกว่าครับ
ค่ะ
และเขาจะได้รู้ว่า ขั้นตอนต่อไปที่เขาต้องโทรหาผม เขาต้องบอกผมแค่ว่า ลูกค้ารบกวน นำประจำวันเข้ามาเอกสารวัสดุที่ส่งออกวันนั้น พร้อม ชื่อพนักงานคนขนส่ง ดำเนินการตามขั้นตอนของลูกค้าได้เลยครับ เพราะแต่การกรณีของหาย คุณจะรับผิดชอบสินค้า มันไม่ได้ ในเมื่อถ้าสินค้าหายแสดงว่ามันมีขโมย แล้วคุณไม่คิดจะจับขโมยกันเหรอครับ หรือคุณจะคอยรับผิดชอบสินค้าแล้วก็ป
เขาไม่รับไม่รับ
รับ แล้วก็คอยปรับตังคลังสินค้าเขาอย่างเดียว เวลาเขาโทรทวงของ แค่นั้นแหละครับ คุณหารายได้จากองค์กรของตัวเองกันเหรอครับ ทำไมคุณไม่คิดจะหาลูกค้าเพิ่มล่ะครับ ผมอยากให้เรื่องของผมเนี่ยเข้าที่ประชุมคุณนะ แต่คงจงคลิปคงไม่หรอก มันจะสามารถปรับปรุงการบริการของพวกคุณได้ดีเลย แต่ไม่ต้องห่วงคลิปนี้จะไปอยู่ในของแน่นอน และนี้ผมฝากเรื่องคุณบุษบานะครับ ว่า
ค่ะ
ผมรบกวนให้คุณบุษบาแจ้งทางนู้น แล้วผมจะรอโทรศัพท์จากทางนู้น โดยที่ไม่ใช่คำตอบของคุณเลยว่าไม่รับผิดชอบสินค้า ตอนนี้ผม เป็นแฟนของ ซึ่งมีสินค้าข้างในเป็นลอตเตอรี่ซึ่งสูญหาย ไม่ต้องการสินค้าคืนแล้ว เพราะไม่รู้คนที่เอาไปถูกรางวัลหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมต้องการจะแค่จับขโมยให้เฉยว่าตอนนี้เขามีขโมยอยู่ในองค์กรเขา แต่ตัวเขาไม่รู้ เขาพูดได้ว่าทำงานตามขั้นตอน ขั้นตอนแบบนี้ ทำให้องค์กรเสีย ตอนนี้คุณบุษบาเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของ call center ตกลงรับเรื่องของผมไป ว่าจะติดตาม ใช้คำว่าติดตามคนที่เอาไปให้ ใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ใช่ คุณจะติดตามคนที่เอาไปให้ผม
ทางเราจะ
หรือว่าคุณจะตามแค่ให้ทางนู้นโทรบอกผมว่าไม่รับผิดชอบหรือยังไงครับ เอาให้ชัดเจนเลยคุณบุษบา
ตรงนี้ทางเราจะส่งเรื่องให้ค่ะ เนื่องจากส่วนกลางมีหน้าที่รับเรื่อง
ส่ง
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เพื่อประสานงานนะคะ
บอกชื่อเรื่องบอกหัวข้อเรื่องคุณหน่อย
ที่คุณลูกค้าต้องการได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะเช็คดูว่ามีขโมยหรือเปล่าอะค่ะ เพื่อดำเนินการทางกฎหมาย
โอเค โอเคครับ อันนี้คุณบุษบาให้ความร่วมมือโดยดีเลยสุดยอดเลย งั้นผมรอนะครับ นานไหมครับ ถึงอาทิตย์ไหม
ตรงนี้เดี๋ยวจะเร่งให้เขาติดต่อคุณลูกค้าโดยเร็วนะคะ
ครับ โอเค งั้นผมรอ แล้วเดี๋ยวรอ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปหน้าสำนักงาน แล้วรอดูว่าปัจจะรปภเขาปฏิเสธไม่ให้ผมเข้ายังไง เดี๋ยวมาดู ระบบเป็นยังไงครับผม ขอบคุณมากครับ คุณบุษบา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณลูกค้า